สวัสดีค่ะพบกับช่อง แอ๋ว ชาแนล อีกคือเก่าแล้วเนาะค่ะพาพี่น้องมาชมแนวทางเนาะจ้ะมีแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมคือเก่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็เป็นแนวทางฮานอยเนาะค่ะสูตรเม็ดเดียวเนาะเม็ดสูตรเม็ดเดียวของประจำวันที่ ยี่สิบ เดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะเนาะก่อนที่จะไปรับชมกะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะค่ะเนาะ มาเบิงสูตรเม็ดเดียวเนาะจ้ะงวดประจำวันที่ ยี่สิบเนาะจ้ะเนาะเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แนวทางฮานอย สูตรเม็ดเดียวเนาะจ้ะ เม็ดเดียวสูตรเม็ดเดียวเนาะ สูตรเม็ดเดียวสามนอยเนาะจ้ะเนาะ เม็ดเดียวสามนอย ให้เป็นชุด เด่น รูดวิ่งเนาะค่ะเนาะสี่เนาะ ชุดเด่นรูดวิ่ง สี่หนึ่งสี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้าสี่หก สี่เจ็ด สี่แปดสี่เก้านะคะเนาะ ไปกลับไปกลับทุกครั้งเนาะจ๊ะพี่น้องจ๊ะอย่าลืมไปกลับเนาะ ไปกลับทุกครั้งให้เป็นชุดเด่นรูดวิ่งสี่เนาะค่ะรูดยาวเลยนะจ๊ะสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าเนาะค่ะเนาะถ้ามักถ้าชอบก็สามารถจดไว้แคปไว้เนาะค่ะถ้าบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ มีตัวมักตัวชอบกับไปเป็นแนวทางเนาะจ้ะเดี๋ยวจะมาเลือกตัวที่แอดมักเนาะจ้ะเนาะ สี่ สี่สามเนาะค่ะเนาะ สี่เก้า ตัวที่แอดมักเนาะค่ะถ้าบ่มักก็สามารถเบิ่งในนี้ก็ได้เนาะจ้ะมีตัวมักตัวชอบเนาะ ก็ ก่อนจะออกไปก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะขอให้พี่น้องสุขุสุขคนโชคโชคเนาะจ้ะลำลำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขุสุขคนเนาะค่ะ พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ